สนับสนุนโดยเจเล่ซูเปอร์ไลท์สดชื่นอยู่ท้อง รอยไทย ถูกใจคุณชาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวรับอรุณนะครับ เช้าวันนี้วันอังคารที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยู่กับผมโมไนและคุณเสถียรนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณโมนายครับ
สวัสดีคุณเสถียรด้วยฮะ
ฮะ วันนี้มีหลายเรื่องราวเหมือนกันนะฮะคุณโมนาย
ข่าวเต็มโต๊ะเลยนะวันนี้ โอ้โห
<laughs>
เยอะมากๆ
เออมีเรื่อง อ่าเศรษฐกิจก็มี นะเศรษฐกิจจะมีข่าวดีสำหรับคนที่
อืม
อยากจะมีบ้านแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้อยู่ในระบบของคือไม่ได้
ใช่
ไม่ได้มีระบบเงินหมุนเวียนเป็นเงินเดือนมีสลิปเงินเดือน
ใครที่เป็นอาชีพอิสระตอนนี้ท่านมีโอกาสจะมีบ้านเป็นของตัวเองด้วยนะฮะมีข่าวดีจะมาบอก
อาชีพอิสระนี่คืออะไร พ่อค้าแม่ค้า
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวหน้าเป็ดอยู่ข้างล่างรถเข็นต่างๆ
เห็นเขาบอกบางทีรวยกว่ามนุษย์เงินเดือนอย่างเราเราอีกนะ
โอ้โหผมฟังแล้วผมแบบอยากจะย้ายอาชีพเลยนะ
สตังค์เยอะกว่าแต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ย
เออ
คือไม่มีหลักฐานอ้างอิงอะ
อืม
ว่าเงินเดือนสม่ำเสมอไหม
ฮะ
นะมีเงินเข้าเท่าไหร่ทุกเดือนเหมือนคุณโมนาย ใช่ไหมเหมือนคุณโมนายเข้าเงินเดือนมีสลิปที่ยืนยันชัดเจน
อืม ก็ไปกู้แบงก์ง่ายหน่อย
หกเจ็ดหมื่นต่อเดือนก็จะเห็น
เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง
แบงก์ก็จะเห็น <laughs>
เป็นเงินเดือนที่แท้จริง
เออเดี๋ยวก็มาว่ากันในรายละเอียดนะครับว่า
ครับ
มันจะเป็นโอกาส อย่างไรสำหรับคนที่อยากมีบ้านแต่ว่าไม่ได้อยู่ในระบบฐานเงินเดือน
มีข่าวดีแล้วก็ต้องมีข่าวร้ายเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มหน่อย
โอ้ค่าครองชีพนะ
ตอนนี้ยึกยึกยักยักกันอยู่เออตกลงมันมีปัญหาเกิดขึ้นไหมปัญหาแบบปีที่แล้วจะกลับมาอีกหรือเปล่าปรากฏว่าบรรดาผู้ประกอบการคนที่กลั่นน้ำมันปาล์มเนี่ยเขาเริ่มส่งสัญญาณมาแล้วว่าหากรัฐบาลบริหารจัดการไม่ดีดีไม่ดีเขาอาจจะหยุดการผลิตแล้วปัญหามันจะย้อนกลับมาแบบปีที่แล้ว
อืม เออ คือหมายถึงมันไม่มีของในเชลฟ์
โอ้โห ใช่ อีกประเภทที่ต้องไปลุมกันไปต่อคิวรอให้น้ำมันปาล์มมาส่งแล้วก็แย่งกันซื้อเนี่ย
จะกลับมาอีกเหรอแบบนั้น
อาจจะอาจจะเฉย
รวมถึงค่าครองชีพน้ำมันพุ่งดีเซลนี่พุ่งทะลุสามสิบ
ฮะ ตอนนี้สามสิบสองบาทสามสิบสามสตางค์ ต่อลิตร โอ้โห
ไหนรัฐบาลบอกจะมากระชากค่าครองชีพ
กระชากไม่รู้กระชากขึ้นหรือกระชากลง
คือกระชากลงมาแวบหนึ่งนะ
ฮะ
ช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้ทุกอย่างดีดกลับขึ้นไปหมดค่ารถเจ๊กงเจ๊เกียวก็ออกมาอีกแล้ว
อืม เข้าคิวกันมาเลยทั้งเรือทั้งรถทั้งตุ๊กตุ๊กทั้งแท็กซี่มากันหมดตอนนี้
โอ้นี่นะ
ครับ
เป็นเรื่องที่ คือใกล้ตัวมาก
อืมอืม
เกี่ยวข้องกับปากท้องอย่างยิ่งนะ
ฮะ
อ่ะคุณโมไน
เริ่มต้นเรื่องแรกนะครับผมขอพาไปดูความคืบหน้ากันก่อนสำหรับพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนะครับซึ่งเมื่อวานนี้มีการประชุมของคณะกรรมการอำนวยการการจัดงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ โดยมีนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นประธานภายหลังการประชุมครับมติที่ประชุมของคณะกรรมการได้เห็นชอบให้นำความกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทในการขอพระราชทานพระราชานุญาตในการกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ ซึ่งในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงตอบรับเป็นประธานการจัดงานพระราชพิธีและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงมีพระราชดำริเห็นควรกราบบังคมทูลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานที่ปรึกษาการจัดงานพระราชพิธีด้วย ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับเชิญมาในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงานในพระราชพิธีนะครับ และในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลก็จะมีการประชุมของการจัดงานอีกครั้งหนึ่ง คุณยิ่งลักษณ์บอกด้วยนะครับว่าสืบเนื่องจากในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ นี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประธานที่ปรึกษาการจัดงานพระราชพิธีทรงรับเชิญมาในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน ซึ่งตัวเขาเองนะครับติดภารกิจที่จะต้องเดินทางไปเยือนประเทศเกาหลีจึงได้ทำหนังสือขอพระราชทานพระราชานุญาตในการลาประชุมและขอมอบหมายให้คุณยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นประธานในที่ประชุมแทน ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ช่วงประมาณสักสี่โมงครึ่งคุณยิ่งลักษณ์ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมความคืบหน้าการจัดสร้างพระเมรุสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับซึ่งขณะนี้มีความคืบหน้าไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงการเก็บรายละเอียดบางส่วนเท่านั้น ซึ่งก็มีพลเอกยงขออภัยครับพลเอกยุทธศักดิ์สศิประภารองนายกรัฐมนตรีคุณธงทองจันทรางศุนะครับรอให้การต้อนรับแล้วก็รายงานความคืบหน้าขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปตรวจเยี่ยมการจัดเตรียมราชรถและพระยานมาศที่โรงราชรถพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โดยราชรถราชยานทุกองค์นะครับพร้อมสมบูรณ์ที่จะใช้ในขบวนพระราชอิสริยยศในพระราชพิธีระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด เมษายนนี้ ซึ่งจะมีการซ้อมใหญ่ทุกริ้วขบวนในสถานที่จริงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับ
อื ม นี่นะอ่ะผมพามาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณมนาย ทราบไหมว่าวันนี้เนี่ยนอกจากวันที่สิบสามมีนาคมแล้วเป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันอะไร
วัน วันอังคาร วันอังคาร สีชมพู
คุณคุณคิดหน่อยสิ
<laughs> เหรอ
คือ
ต้องคิดมากกว่านี้ใช่ไหม
เออผมจะถามทำไมเนี่ยวันวันอังคารเนี่ยคุณคิดบ้างสิว่าผมจะถามทำไม
สิบสามมีนาคมเหรอ
คิดหน่อยคิดคิดให้มากกว่านี้หน่อย
นึกไม่ออกอ่ะ มีความสำคัญนะ
คิด นึกไม่ออกก็บอกมาคุณคุณจะมาตอบ
<laughs> นึกไม่ออกก็ได้
ตอบวันอังคาร จะถามทำไมวันอังคารเนี่ย
ไม่เผื่อคุณลืมไง
รู้อยู่ รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วนะ ก็เห็นใส่เสื้อสีขาวมานึกว่าลืมวันหรือเปล่า
อืม
<laughs> เอาตกลงเป็นวันอะไร
เออ วันนี้เนี่ยนะฮะเป็นวันช้างไทย
วันช้างไทย
หลายคนไม่รู้นะท่านผู้ชมหลายคนไม่รู้ว่าว่าสังคมไทยเรามีวันช้างไทยเป็นวันที่
เออผมก็ไม่รู้ อืมอืม
คนไทยเนี่ยก็จะได้นึกถึง ความสำคัญแล้วก็ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรามาตั้งแต่โบราณกาล
ครับ
วันช้างไทยนี่ก็มีประวัติศาสตร์ <coughs> ให้พูดจากันนะครับเพราะว่า เป็นวันที่ มีมติออกมานะครับจากคณะอนุกรรมการประสานงานอนุรักษ์ช้างไทย นะซึ่งเป็นหน่วยงานที่ประสานงานองค์กรภาครัฐเอกชนทำงานเกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ช้าง ก็ได้มีการเสนอให้วันที่สิบสามมีนาคมนะเป็นวัน ช้างไทยที่มาที่ไปของมันเนี่ยนะฮะก็คือว่าวันที่สิบสามเนี่ยเป็นวันที่ คณะรัฐมนตรีในอดีตมีมติ เลือกให้ช้างเผือกเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย นะ
ครับ
ก็เลยเลือกเอาวันที่สิบสามมีนาเป็นวันช้างไทยจริงๆ เบื้องหลังคือว่าตอนแรกจะเอาวัน เอาวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทำยุทธหัตถี
อืม
นะทรงยุทธหัตถีใช้เอาช้างเนี่ยสายไปนะแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยนะ เอาไปใช้ในวันกองทัพไทยซะแล้ว
อื
วันกองทัพไทยเลือกเอาวันนั้น
ม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะไปตรงกันพอดี
เป็นวันของกองทัพ เดี๋ยวก็จะไปตรงกันนะก็เลยเลือกเอาวันที่ครม.เคยมีมตินะให้ ให้ช้างเนี่ยนะเป็นสัตว์ประจำชาติ
ครับ
นะครับก็เลย เ, เห็นชอบให้มีการกำหนดเอาวันที่สิบสาม มีนาคมนะเป็นวันช้างไทยมาตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะก็เป็นวันที่เราจะได้ตระหนักถึง ความสำคัญนะของช้างนะมีความสำคัญมาตั้งแต่ สมัยโอ้โห ดึกดำบรรพ์อะนะเป็นสัตว์ที่ใช้พระมหากษัตริย์ใช้ออกศึก
อืม ครับช่วยปกป้องเอกราชเลยนะ
นะ อ่าใช่ นะแล้วก็มีความสำคัญในแง่ของ เอ่อเป็น อุตสาหกรรม
ครับ
นะเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ เกี่ยวข้องกับหลากหลายแง่มุมของไทยเคยช่วงหนึ่งเนี่ยคุณโมนายจำได้ไหมว่า ช้างเคยเป็น เป็นตราสัญลักษณ์ในธงชาติไทย ช่วงยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นๆช้างเลยนะแต่พอสังคมมันเปลี่ยนไปนะพอเอ่อเราเข้าสู่ความเป็นสากลมากขึ้น
อืม ครับ
ก็ใช้แถบสีเป็นเหมือนกับอารยประเทศ
อืม
คือใช้ช้างก็ ก็ดูเหมือนไม่มีประเทศไหนเขาใช้กันแล้วไง
ครับ
นะแล้วที่สำคัญมันวาดยากนะถ้าเป็นธงมันรูปช้างนะคุณโมไน
ใช่ ทำเป็นสีง่ายกว่า
เด็กๆนะ ทำเป็นสีง่ายกว่าแล้วก็ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าเนี่ย
มีความเป็นสากลขึ้น
ทำให้ คนรุ่นใหม่นะฮะได้ได้นึกถึง นึกถึงช้างนะครับ
แล้วช้างเองเนี่ยก็ยังถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่ใช้ในการเชื่อมสันถวไมตรีกับนานาประเทศด้วยนะฮะ เปรียบไปก็เหมือนกับประเทศจีนเขาก็จะมีแพนด้าใช่ไหมประเทศไทยเราก็มีช้างเหมือนกัน
ครับ
เวลาจะไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศไหน เราก็จะส่งช้างนี่แหละไปเหมือนกับเป็นตัวแทนให้อยู่ที่ประเทศนั้นเป็นของขวัญจากประเทศไทยไป
อืม ใช่แล้วมีความสำคัญมากในอดีตนะคุณโมไนถ้าอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยช่วงหนึ่งเนี่ย ช้างเนี่ยมีความหมายเดิมพันบ้านเมืองสูญเสียกันเลยอ่ะ
โอ้โฮ
เอกราชกันเลยอ่ะ นะคือ
ครับ
อาแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีช้างเผือกใช่ไหมช้างเผือกประจำประจำบ้านเมือง
อืม
นะ ถ้าหากว่ามีครั้งหนึ่งอ่ะที่พม่าอยากจะได้ช้างไทยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ยอมคือถึงขั้นรบราฆ่าฟันกันอ่ะ
อืม ๆ จำได้
คือมีความสำคัญขนาดนั้น นะจะแย่งชิงกันเนี่ยก็ไม่ได้เลยระหว่างประเทศ
ๆ ครับ
นะฮะนี่นะแล้วช่วง ช่วงไม่นานมานี้ก็มีข่าวบ่อย ข่าวไม่ค่อยดีกับช้างนะ อย่างที่แก่งกระจานนะ
ครับ
นะชำแหละโอ้โหตัดอวัยวะ
ใช่ เหมือนเราลืมความสำคัญหรือมองข้ามความสำคัญของเขาไป ทั้ง ๆ ที่ในอดีตเนี่ยเขามีความสำคัญต่อชาติบ้านเมืองของเรามากนะ
อืม แล้วทุกวันนี้ก็เหลือน้อย
อืม
ล่าสุดนี่ก็ตกมัน แทงควานช้างตาย
ครับ
คือใช้งานลากซุงไง ใช้งานลากซุงนะแล้วก็ คือเป็นเป็นอาการธรรมชาติของช้างอะตกมัน นะแต่ว่านั่นแหละคือ
อืม
ก็มีกรมทางกรมปศุสัตว์เขาก็ออกมาออกมาออกมาเตือนแหละนะว่าเวลาคุณจะใช้งานช้างเนี่ยคุณต้องดูพฤติกรรมเขาหน่อยในช่วงช่วงไหนเป็นช่วงไหน
ครับ
คือช่วงไหนเขาตกมันช่วงไหนเขาอารมณ์ดีดูหน่อยไม่ใช่ว่าโอ้โหไปใช้งานตลอดเวลาไม่ดูว่าเขาอยู่ในช่วงไหน เขาไม่มีปากพูดไม่ได้ไง
ต้องเข้าใจเขาด้วย ครับ
เออพูดไม่ได้ไง นะฮะ เออพอใช้งานหนักเข้าหนักเข้า เกิดอาการคือเป็นธรรมชาติอ่ะ ก็คลุ้มคลั่ง แน่นอนว่าแม้แต่ควานเองก็เอาไม่รอดไงที่จังหวัดตรังอ่ะ
อืม ครับ ซึ่งควาญเองนี่ก็ควรจะรู้นะว่า รู้ธรรมชาติช้างน่าจะดีที่สุดคนหนึ่งเลยนะ
ใช่แต่ตามข่าวก็ <coughs> บอกว่ากำลังลาก ลากซุงอ่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ใช้งานเขาเนี่ยก็ต้อง เข้าใจธรรมชาติเขาหน่อย
อืม
นะ
แล้ววันนี้เองเนี่ยนะครับก็จะมีกิจกรรมเนี่ยดูเหมือนว่าอย่างทางปางช้างทุกที่ กิจกรรมหลักก็คือการจัดขันโตกช้างก็คือจะเอาอาหารเนี่ยมาให้กับช้างทานเป็นพิเศษเลยนะครับจัดหามาเป็นอย่างดีรวมทั้งหลายๆสถานที่นะฮะอันนี้แจ้งไปยังคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนเลยว่า หลายๆปางช้างเองเขาจะเปิดให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้น้องๆหนูๆแล้วก็เด็กๆเห็นคุณค่าของช้างไทยและก็ความสำคัญของวันช้างไทยด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็ถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่ ในฐานะที่เราเป็น ชีวิตที่อยู่ร่วมกันกับเขามายาวนานเนี่ยนะครับน่าจะทำความรู้จักแล้วก็น่าจะศึกษาชีวิตของเขาเอาไว้หน่อยหนึ่งนะฮะ
ครับ อ้าวไปต่อกันเรื่องอะไรดีน้ำไหม
ได้
เมื่อวานมีการประชุม
ขอตั้งสติในการพูดชื่อย่อ
อ่า <laughs> ผมกำลัง
กนอชก่อน
กนอชใช่ไหม
กนอชนัดแรก
เออ
คณะกรรมการนโยบายน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ
จริงๆรวมๆชื่อก็คล้ายๆกันหมดนะ
คล้ายกันหมดก็วนวนตัวอักษรก็จะเวียนเวียนกันอย่างเงี้ย
แต่อันนี้มีสี่ตัวอันนี้จะจะจำง่ายหน่อย
จะยาวหน่อย
อ่า ตกลงเมื่อวานประชุมกันนะฮะเป็นนัดแรกแล้วก็เป็นชุดชุดใหญ่อะนะฮะชุดนี้นายกเป็นประธานใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ฮะแล้วก็มีการเคาะมติออกมาคุณผู้ชมครับแน่นอนว่ามติที่เขามีการพิจารณากันเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เสนอมาจากที่ประชุมครม.ก่อนหน้านี้
ครับ
ที่เคยมีการอนุมัติในส่วนของวงเงิน สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาทเอามาทำเป็นโครงการลงทุนบริหารจัดการระบบน้ำนะครับสองร้อยสี่สิบหก โครงการด้วยกันแต่ว่ามติของที่ประชุมกนอชนะครับไม่ได้เห็นชอบทั้งหมดนะฮะเพราะว่าให้มีการทบทวนในบางโครงการหลักๆมีอยู่สามโครงการครับที่เขามองดูแล้วอาจจะไม่อยู่ในแผนยั่งยืนหรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องสามโครงการนะครับโครงการแรกก็คือการจัดทำ Canal Street ก็คือถนนริมคลองเนี่ยแหละครับบริเวณถนนพุทธมณฑลสายสี่โครงการที่สองก็เป็น Canal Street เช่นเดียวกันแต่ว่าอยู่บริเวณถนนพุทธมณฑลสายห้าส่วนโครงการที่สามครับก็คือโครงการขยายทางยกระดับบรมราชชนนีถึงจังหวัดนครปฐมนะครับระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรสามโครงการนี้รวมกันงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาทตรงส่วนนี้กนอช.ให้ไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับดูซิว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือไม่แล้วให้นำกลับมาเสนอยังที่ประชุมกนอช.อีกครั้งในสองอาทิตย์นับจากนี้ไปนะครับ
อ้าวแสดงว่ายังไงฮะเนี่ยยัดไส้เข้ามาเหรอ
แสดงว่า
ไม่เกี่ยวกับแผนการป้องกันน้ำท่วม
นั่นน่ะสิทั้งที่ก่อนคือครม.
<laughs> แล้วมายังไง
อนุมัติมาแล้วไง
เป็นหมื่นล้าน
ตั้ง หมื่นหกพัน ล้านนะ
หมื่นหกพันล้าน
โอ้โห
อนุมัติมาแล้วเหรอฮะผ่านครม.มาแล้วเหรอ
อืม
ผ่านครม.มาแล้วเข้ากนอช ปรากฏว่าถูกตีกลับ
ครับ ถูกตีกลับไปทบทวนอีกที
ถนนเลียบคลองพุทธมณฑลสายสี่ อ๋อส่วนใหญ่ได้เป็นถนนเลียบคลอง
ทั้งที่ตอนแรกฟังมติในที่ประชุมครม.ที่ออกมาเนี่ยก็อธิบายเหตุผลเอาไว้ว่าก็มีส่วนสำคัญในการป้องกันน้ำท่วมในระยะยาวเหมือนกันนะ
อืม
เออ
อ้าวแต่ถูกตีกลับ นะฮะอ่ะขณะที่คุณปลอดประสบสุรัสวดีนะครับรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ ในฐานะประธานกบอ กบอนี่คือ ภัยพิบัติอุทกภัยอะไรใช่ไหม
ฮะบริหารจัดการน้ำและอุทกภัย
อ่านะคุณ ปลอดประสบเนี่ยนะครับก็บอกว่าอ่ะวันนี้ก็มีการอนุมัตินะสองร้อยสี่สิบหกโครงการ ก็เป็นเงิน สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะแล้วก็เดี๋ยว จะเอาเข้าที่ประชุมวันนี้นะอังคารนี้ก็จะมีการเข้าที่ประชุมแล้วก็จะทำแผนปฏิบัติการเพื่อเริ่มโครงการได้ทันทีนะครับ
ครับ
โดยโครงการส่วนใหญ่ก็ดำเนินการแล้วเสร็จก่อนที่น้ำจะมา ส่วนเรื่องพื้นที่รับน้ำนะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยกระทรวงมหาดไทยจะลงไปสำรวจพื้นที่จริง คุณปลอดประสบบอกแบบนี้นะครับบอกว่า จะต้องรับน้ำให้ได้ ห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตร และจะต้องไม่ใช่พื้นที่ที่ติดกับกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะต้องเป็นพื้นที่ที่น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และที่สำคัญต้องเป็นที่ที่ประชาชนเต็มใจยินดีและเข้าใจ
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็เป็นพื้นที่รับน้ำนะซึ่ง เห็นบอกว่าเสร็จแล้วล่ะ ทำเตรียมไว้หมดเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่า
อืม
อยู่ในระหว่างการจัดทำเป็นเป็นแผนที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ครับแล้วก็จะไปลงพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะแน่นอนว่าถ้าเกิดมีแผนเรื่องของพื้นที่รับน้ำเสร็จสิ่งหนึ่งที่ต้องตามมาก็คือการจ่ายเงินชดเชยตอนนี้ตัวเลขก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนะครับเงินชดเชยสำหรับพื้นที่ที่เขาเตรียมเอาไว้ในการรองรับมวลน้ำถ้าเกิดว่ามันจะมาเนี่ยนะครับ
คือต้องน้ำท่วมแน่ๆ
คือน้ำท่วมแน่ๆกรณีที่น้ำมาน้ำมากกันไม่อยู่สุดท้ายต้องปล่อยให้ไหลผ่านเนี่ยก็จะผ่านพื้นที่เหล่านี้เนี่ยนะครับ จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือพื้นที่ซึ่งน้ำไม่ได้มาตามปกติ นานๆมาสักทีกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ที่ปกติน้ำท่วมอยู่แล้ว
อืม ครับ
ท่านจะได้รับค่าชดเชยในอัตราที่แตกต่างกันไปครับกรณีที่เป็นพื้นที่ที่รับน้ำแต่ว่าความจริงไม่ควรจะโดนน้ำท่วมเนี่ยนะครับแล้วรัฐบาลไปขอให้พี่น้องเกษตรกรยุติการปลูกพืชชั่วคราวจะได้เงินชดเชยอยู่ในช่วง สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทต่อไร่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมทุกปีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าปีไหนน้ำก็มาอยู่แล้วพื้นที่ของท่านเนี่ยท่านก็จะได้เงินชดเชยน้อยลงครับจะอยู่ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อไร่เท่านั้นอันนี้ก็จะเป็นการจ่ายเงินชดเชยไปให้สำหรับพื้นที่ในการรองรับน้ำ
อืม เอ๊แต่ว่ายังไงเนี่ยกลับมีเสียงวิจารณ์ออกมานะว่าแผนป้องกันน้ำท่วมของรัฐบาลนี่ปรากฏว่าสวนทางกับแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซะแล้ว
ครับ
นี่นะฮะเป็นการเปิดเผยมาจากอาจารย์ปราโมทไม้กลัดนะครับอดีตอธิบดีกรมชลประทาน ท่านก็เป็นหนึ่งในกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือว่ากยน ท่านไปกล่าวที่ งาน ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเป็นงานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา ประโยชน์สุขสู่ปวงประชานะฮะ มีการเสวนาหัวข้อการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริ ปรากฏว่าอาจารย์ปราโมทบอกว่า แนวทางการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาล กับการจัดการน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างมาก
ครับ
นะฮะ อาจารย์ปราโมทบอกว่าแนวทางตามพระราชดำริเนี่ยนะ ทรงไม่ได้ดูแค่น้ำเป็นเป้าหมายหลัก แต่ว่าศึกษาภูมิศาสตร์ ศึกษาภูมิประเทศวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ควบคู่กันไปทั้งหมด
อื้อฮือ
ไม่ใช่แค่ดูแค่น้ำนะทั้งหมด
ครับ
และประชาชนในพื้นที่ที่พระองค์ท่าน เสด็จไปเนี่ยนะฮะ ก็จะมีการไปสอบถามความคิดเห็น นะฮะ ความเป็นอยู่ของประชาชน พระองค์ท่านจะคล้ายๆกับว่าทำประชาพิจารณ์ นะฮะ ในพื้นที่ที่พระองค์ท่านจะพระราชทานความช่วยเหลือ ทรงเน้นการบริหารจัดการน้ำสร้างแหล่งน้ำในระดับชุมชนหมู่บ้านและตำบลเป็นหลัก ให้ประชาชนมีน้ำพอกินพอใช้ตลอดทั้งปีนะฮะสร้างเศรษฐกิจของตัวเองซึ่ง อาจารย์ปราโมทบอกว่าแตกต่างกับแนวทางการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลที่มักคิดแต่โครงการขนาดใหญ่
ครับ
ใช้พื้นที่ในการก่อสร้างเพื่อเป็นหน้าเป็นตาของรัฐบาล และต้องพัฒนาแล้วต้องคุ้มค่ากับผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ นี่มุมของรัฐบาลในมุมมองของอาจารย์ปราโมทบอกคิดเรื่องเศรษฐกิจเป็นตัวตั้ง
อืม ครับ
นะมีการลงทุนโครงการขนาดใหญ่เป็นหลัก แต่แนวทางตามพระราชดำริ พระองค์ท่านสั่งว่าถ้าทำและประชาชนในถิ่นทุรกันดารมีน้ำ มีความสุขถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า นะที่สำคัญทุกครั้งไม่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเข้าไปบริหารจัดการน้ำที่ไหนพระองค์ทรงทำประชาพิจารณ์
อืม
ให้ชาวบ้านในพื้นที่มีส่วนร่วมออกความคิดเห็น
อืม
เห็นด้วยหรือไม่นะในโครงการต่างๆที่ลงไปทำ เพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน นี่นะฮะ
ครับ
มุมของอาจารย์ปราโมท
มิติที่ต้องพิจารณาเนี่ยต้องรอบด้าน ต้องเยอะขึ้น
ก็บอกว่านี่แหละนะรัฐบาลมักจะมองแต่โครงการขนาดใหญ่ ก่อสร้างวัตถุเพื่อเป็นหน้าเป็นตาของรัฐบาลแล้วคิดแค่ความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเป็นหลัก
ครับ อืม
แต่ว่าในมุมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าประชาชนมีความสุข โดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารก็คุ้มค่าแล้ว
อื้อฮือครับ
นะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนี่นะฮะเป็นกรรมการกยน.เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ชูเกียรติทรัพย์ไพศาลนะเป็นนักวิชาการด้านการบริหารจัดการน้ำ ก็ยืนยันอีกมุมหนึ่งว่า ที่ผ่านมากยน.บริหารจัดการน้ำยึดตามแนวพระราชดำริมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนๆก็จะต้องมีการทำประชาพิจารณ์โดยกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกครั้ง นะฮะการดำเนินการปิดล้อมพื้นที่เศรษฐกิจหลัก หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตรก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำประชิดเขตเมือง มีความจำเป็น แม้ว่าพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมด จะมีพื้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ตารางกิโลเมตรนะฮะ ดังนั้นก็ต้องมีการเยียวยาควบคู่กันไปด้วย นี่อีกฝั่งหนึ่งกยน.เช่นเดียวกัน
ครับ
นี่นี่กรรมการชุดเดียวกันนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ แล้วเวลาประชุมกันทำยังไงเนี่ย
ทำไมคือมองกันคนละมิตินะฮะมองกันคนละคือคือคนละมุมเลยอ่ะ
ฮะ ก็ดีก็อาจจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วก็รอบด้าน ในคณะกรรมการ
เออนี่นะฮะ
นะฮะ พูดถึงเรื่องของน้ำนะคุณเสถียรครับมีอยู่ข้อเสนอหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากนะครับจากทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยโดยทางคณะกรรมการก่อสร้างใต้ดินและอุโมงค์นะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปดูรายงานกันหน่อยนะครับว่าข้อเสนอของทางคณะกรรมการชุดนี้ที่เขาบอกว่ามีแนวทางที่เราจะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวจะใช้วิธีไหนอย่างไรติดตามได้จากคุณกมลเนตรนวลจันทร์ครับ
เป็นอ่า ครับ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ หลายจังหวัดในประเทศไทยต้องประสบกับปัญหาวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่ ซึ่งสร้างมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ทางด้านรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเร่งหาแผนจัดการน้ำนะคะ และระบบน้ำอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ทางด้านของคณะกรรมการงานก่อสร้างใต้ดินและอุโมงค์นะคะ ภายใต้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีอีกหนึ่งแนวความคิดค่ะ ซึ่งถือเป็นแผนระยะยาวนะคะ ในการจัดการป้องกันปัญหาน้ำท่วมด้วยระบบอุโมงค์ใต้ดินป้องกันน้ำนั่นเองค่ะ
แนวคิดระบบอุโมงค์ใต้ดินป้องกันน้ำท่วมหรือมัสเป็นแผนที่จะช่วยควบคุมและบริหารจัดการน้ำด้วยการนำน้ำอุทกภัยจากพื้นที่น้ำท่วมผ่านอุโมงค์ไปเก็บในอ่างน้ำใต้ดินโดยระบบอุโมงค์นี้จะออกแบบในพื้นที่ใต้ดินใช้เป็นทางน้ำให้สอดรับกับถนนวงแหวนตะวันออก
แล้วทีนี้มันก็จะมีน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยในปริมาณที่บริหารจัดการได้สำหรับแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมพอพอบริหารจัดการได้นั้นเราก็ไม่ไม่กังวลในส่วนของกรุงเทพมหานครแต่ว่าในส่วนที่ก่อนที่จะเข้ากรุงเทพมหานครเราก็ตัดยอดตัดยอดก็คือปริมาณน้ำที่มันเกิน ประสิทธิภาพการระบายน้ำของของแม่น้ำเจ้าพระยาให้มันไหลมาตามแนววงแหวนตะวันออก แล้วก็ต้องไหลลงไปสู่ทะเลนะฮะเราก็ปั๊มอาจจะต้องไปทำเหมือนกับ สถานีสูบที่ด้านปลายของ ของเอ่อของระบบอุโมงค์ตัวนี้นะฮะแล้วก็สูบน้ำออก
ประโยชน์ของระบบอุโมงค์ใต้ดินนี้นอกจากจะช่วยป้องกันน้ำท่วมด้วยการระบายน้ำใต้ดินไปในตัวแล้วยังใช้เป็นถนนใต้ดินเพื่อรองรับกับปัญหาการจราจรในสภาวะเร่งด่วนหรือในช่วงเทศกาลและยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้ารวมถึงยังสามารถนำน้ำจัดเก็บได้ตามระบบแก้มลิงเพื่อใช้ในช่วงหน้าแล้งได้อีกด้วย
จะอยู่กับมันได้ยังไงให้ยั่งจัดการน้ำอย่างเหมาะสมคือรู้ที่อยู่กับ ด้วยกันได้อย่าง มีความสุขคือทั้ง ขึ้น มีธุรกิจอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเนี่ย
โดยหนึ่งในคณะกรรมการงานก่อสร้างใต้ดินและอุโมงค์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธเนศ
ความต้องการด้านสาธารณสุขเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ
ศรีสิริโรจนกรบอกว่าอีกหนึ่งอย่างที่จะทำให้แผนป้องกันน้ำสมบูรณ์ได้คงจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเข้าด้วยกัน
อะไรก็ตามเนี่ยระบบมาสคงไม่ใช่คำตอบเดียวนะครับที่จะแก้ปัญหาอย่างอย่างสมบูรณ์นะครับ สิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับในเรื่องขององค์กรเองด้วยธรรมาภิบาลนะครับเรื่องของการติดตามสถานการณ์การเตือนภัยการให้ความรู้ต่อประชาชนนะครับและก็การสร้างจิตสำนึกนะครับของประชาชนให้เห็นความสำคัญของการที่เราจะอยู่กับน้ำอย่างยั่งยืนนะครับอย่างเป็นมิตรต่อกันนะครับแล้วก็การให้ความรู้ต่อประชาชนก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะผมเข้าใจว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยขาดองค์ความรู้ในเรื่องของน้ำเป็นอย่างมากทุกคนต่างกลัวน้ำอย่างเดียวทุกคนต้องสร้างอิฐบล็อกหน้าบ้านทุกคนใช่ไหมครับต่างคนต่างสร้างอิฐบล็อกเลยน้ำไม่รู้จะเดรนไปยังไงเลยก็เลยขังอยู่ในกรุงเทพนะครับผมคิดว่าการสร้างจิตสำนึกการสร้างความรู้ให้กับประชาชนเป็นสิ่งสำคัญนะครับมัสก็เป็นคำตอบหนึ่งก็ช่วยได้นะครับแต่คงต้องอาศัยทางหลายๆฝ่ายทั้งหลายๆส่วนนะครับของทางภาครัฐเองด้วยและทางภาคเอกชนเองด้วยครับผม
ขณะที่แนวความคิดอุโมงค์ใต้ดินป้องกันน้ำท่วมครั้งนี้อาจถูกมองว่าจะใช้ระยะเวลาและงบประมาณในการก่อสร้างค่อนข้างมากแต่ทางคณะกรรมการเห็นว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากกว่ามูลค่าที่ต้องสูญเสียหากประเทศไทยต้องเกิดวิกฤตน้ำท่วมแบบปีที่ผ่านมา
ภาพการระบายน้ำโดยใช้เขาเรียกว่าถ้าเกิดเรามองระยะยาวแล้วเนี่ยเงินลงทุนที่เราลงทุนตอนนี้ อาจเป็นเป็นกี่ เป็นสัดส่วนแค่เท่าไหร่ของมูลค่าความเสียหายที่เราเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นมาคือเราไม่สามารถที่จะเรียกคืนมันได้เลยแต่ถ้าเกิดเงินลงทุนที่เรา ลงทุนลงไปถึงแม้ว่าจะมีปริมาณ พอสมควรนะฮะเงินลงทุนที่มากพอสมควรแล้วก็ระยะเวลาที่ใช้เนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องใช้พอสมควรแต่ว่าเราจะไม่มีปัญหาเรื่องเวนคืนที่ดินเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้พื้นที่บริเวณไอ้ตรงวงแหวนตะวันออกใช่ไหมแน่นอนแล้วว่าเราก็ลดระยะเวลาเวนคืนที่ดินนั้นได้แต่ว่าทั้งงบประมาณทั้งระยะเวลาเนี่ยก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องตัดสินใจว่าเราจะเราจะทำยังไงเพื่อที่จะแก้ปัญหาระยะยาวของประเทศได้เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยปล่อยไว้อย่างนี้ก็คือหมายว่าถ้าเกิดไม่มีวิธีการแก้ปัญหาที่ ที่ชัดเจนก็อาจจะทำให้ ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยก็อาจจะ พูดพูดถึงปัญหาแก้ปัญหาระยะยาวนะอาจจะทำให้เราเนี่ยก็มีความวิตกกังวลทุกๆปีเลยก็ได้บางทีอาจจะ
แผนป้องกันน้ำท่วมระยะยาวแบบอุโมงค์ใต้ดินของคณะกรรมการงานก่อสร้างใต้ดินและอุโมงค์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับรัฐบาลที่จะนำไปพิจารณารวมกับแผนป้องกันน้ำท่วมโดยหากรัฐบาลเห็นถึงประโยชน์และเลือกที่จะนำไปใช้ทางคณะกรรมการก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ
อันนั้นอัน อันนั้น change ด้วยเพราะว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเรา
อนุชาศักดาอุโคสกุลถ่ายภาพกมลเนตรนวลจันทร์เนชั่นทีวี
เราขึ้นมาอีกใช่ไหม เพราะนั้นพอระดับน้ำทะเลสูงขึ้นมาอีกประสิทธิภาพการระบาย
รายงาน